วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู BARISTA VLOG ของมุกในการทำงานใน 1 วันค่ะ ว่าเราปรับเครื่องบดกันไปกี่ครั้งนะคะ แล้วเราทำอะไรบ้างในการสกัดกาแฟนะคะ การตั้งช็อตกาแฟ ปรับเครื่องบดอีก การหาสูตรนะคะ รวมถึงการชิมกาแฟว่าเราจะเอากาแฟนมสูตรไหนดี กาแฟนม อันนี้ดีหรือยัง หรือว่าจะทำกาแฟดำสูตรไหน รวมถึงการทำ steam นม แล้วก็ทำเมนูต่างๆ ให้ดูครบทุกเมนูเลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูปิกโกโลลาเต้ คาปูชิโน่ เมนู flat white หรือว่าเมนูมอคค่านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเป็นบาริสต้าเมลเบิร์นออสเตรเลียซิดนีย์ก็ดูคลิปนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเมนูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่เมืองไทยนะคะ รวมถึงใครที่อยากจะฝากคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพบาริสต้าต่างๆ ก็ฝากเอาไว้พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวมุกจะตอบให้ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์หรือว่ากดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบ BARISTA VLOG นะคะสไตล์การทำงานเวลามาเปิดร้านแบบนี้ก็พิมพ์บอกไว้ให้ได้เลยค่ะ นี่6โมงเช้านะคะ มุกก็ออกมาทำงานแล้วค่ะทุกคนเราจะเข้างานนะ6โมงครึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ มุกก็จะออกจากบ้านเช้าหน่อยจะได้ไม่ต้องรีบมากนะคะ6โมงเมลเบิร์นนี่คือเงียบมากทุกคน เราจะเปิดคาเฟ่นะคะตอน7โมงซึ่งคาเฟ่ส่วนใหญ่ที่เมลเบิร์นก็จะเปิดเวลาประมาณนี้แหละก็คือเวลาประมาณ7โมงนะคะ เครื่องชงกาแฟที่ร้านไม่เคยปิดนะคะ ก็คือเปิดทิ้งไว้เลยเพราะว่าเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ถ้าจะรอให้เครื่องชงเริ่มร้อนเนี่ยคงจะไม่ทันค่ะ ดังนั้นเราก็จะเปิดเครื่องชงทิ้งไว้แบบนี้ในวันทั้งปีเนี่ยเราไม่เคยปิดเครื่องชงเลยนะคะ รวมถึงเครื่องบดก็เปิดทิ้งไว้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะเอากาแฟออกนะคะ จากเมื่อวานเราก็จะใส่กาแฟเข้าไปใหม่นะคะ ในตอนเช้า ซึ่งเครื่องบด2ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่รุ่น Grind by Weight คือมันจะบดตามน้ำหนักที่เราตั้งนะคะ เช่นถ้าเราต้องการ 20 กรัม เราก็ตั้งไปเลย 20 กรัม เราไม่ต้องมาคอยตั้งเวลาให้มันบดกี่วินาทีกับอีกกี่เศษวิในแบบสมัยก่อนแล้วนะคะ คืออันนี้มันจะสะดวกมากๆ คือเราสามารถที่จะตั้งน้ำหนักที่เราต้องการเลย เพียงแต่ว่าตอนเช้าพอเรามาตั้งบดพร้อมกันทำช็อต2อันแบบนี้เราก็ต้องมานั่งตั้งสติดูดีๆว่าอันไหนเป็นของเครื่องไหนนะคะ ซึ่งเครื่องสีขาวจะเป็นกาแฟนม เครื่องสีดำจะเป็นสำหรับตัวกาแฟดำนะคะ เราก็จะมาหาสูตรค่ะ อันดับแรกเราจะมาต้องดูก่อนว่าเวลาในการสกัดเนี่ยมันเป็นกี่วิ เราต้องปรับเครื่องบดหรือเปล่า คือมันจะมีเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเป็นสูตรที่เอ้ยประมาณนี้นะกำลังดีประมาณนี้เราจะเริ่มชิม เราก็จะมาปรับเครื่องบดนะคะ ให้มันอยู่ในการสกัดกาแฟในช่วงเวลาในการสกัดที่มันสามารถชิมได้ก่อน และพอเราเริ่มชิมเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องปรับประมาณไหน ซึ่งการปรับเครื่องบดนะคะ เช้าๆเนี่ยคือมาเนี่ยต้องปรับแน่นอน เพราะว่าเครื่องบดมันก็ยังไม่อุ่นนะ รวมถึงบางทีเราก็จะเปลี่ยนกาแฟด้วยในแต่ละวัน แล้วก็หรือบางที aging ของกาแฟมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปรับเครื่องบดนะคะ ตอนเช้า ซึ่งในการปรับเครื่องบดตอนเช้าเนี่ยถ้าคนยังไม่ชินไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็จะค่อนข้างตื่นเต้น เพราะว่าเขาจะให้เราไปทำงานคนเดียว หมายถึงว่าบาริสต้ามีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราต้องปรับอะไร ถ้าเกิดเครื่องบดมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจะต้องทำยังไง ต้องหาสูตรที่มันอร่อยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยทำอาชีพที่เป็นแบบบาริสต้า คนมาดูก็คงจะแบบเฮ้ยมันจะเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออาชีพนี้ใช่ค่ะมันเยอะจริงๆ เราก็จะปรับเครื่องบดนะคะ จนกว่าจะสกัดอยู่ในช่วงเวลาที่เราพอดีแล้วก็เริ่มสามารถชิมได้ ร้านนี้ใช้เป็นเครื่องจ่ายนมเย็นแบบ auto นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งก็จะเห็นว่ามุกเอา pitcher ดันเข้าไปแล้วมันก็จะมีนมออกมา ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะประหยัดในส่วนของการเสียนมทิ้ง เพราะว่ามันจะ จ่ายนมออกมาค่ะ ตามขนาดไซส์ของ pitcher ที่เราใส่เข้าไป 1 แก้วมันก็จะจ่ายนมแค่จำนวนปริมาณที่ต้องใช้สำหรับ 1 แก้ว บางทีเราเทเกินอ่ะ มันก็แบบ ในหลาย ๆ แก้วมันรวมกันมันก็เยอะเหมือนกันนะ กับการที่เราต้อง waste หรือว่าทิ้งนมในแต่ละวันนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มทำกาแฟนมแล้วนะคะ แล้วก็ทำกาแฟดำในการชิมด้วย มุกจะชิมพร้อมกันไปเลย แล้วก็จะทำกาแฟนมออกมาเป็นสักประมาณ 2 สูตร ก็คือหมายถึงว่าพอเราปรับไปมันก็จะแบบเอ้ยมีอันนึงไหลเร็วกว่า อีกอันนึงไหลช้ากว่า เราก็พอจะรู้แล้วว่ากาแฟนมเนี่ยมันจะเท่านี้วิถึงเท่านั้นวิมันจะพอได้ ถ้าเร็วกว่านั้นมันไม่ได้แล้ว หรือถ้าช้ากว่านั้นเฮ้ยมันเริ่มติดขมติดแห้งติดฝาดแล้วมันก็จะไม่ได้ กาแฟดำก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะทำเป็นเมนู flat white แล้วก็ลองมาชิมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มุกก็จะชิมกาแฟนมแล้วก็ชิมกาแฟดำไปพร้อมกันเลย อย่างเวลาชิมนะคะ นี่เราก็จะเริ่มชิมเลย ชิมกาแฟดำต่อเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะปรับเครื่องบดแบบพร้อมๆกันไปเลย อันนี้มุกก็จะเริ่มทำกาแฟให้พนักงานหน้าบ้าน น้องๆหน้าบ้านกับเชฟในครัวนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือเราก็ต้องทำกาแฟให้คนอื่นเนาะ คนอื่นก็ต้องกินกาแฟเหมือนกันนะคะ ซึ่งที่นี่สามารถสั่งกาแฟกี่แก้วก็ได้ต่อวันนะคะ แล้วก็สั่งเมนูอะไรก็ได้ที่เป็นเมนูกาแฟนะคะ เขาจะเป็นสวัสดิการให้อยู่แล้วสำหรับพนักงาน ก็คือเราจะไม่ชาร์จเงินพนักงานนะคะ ไปสาขาไหนของบริษัทก็ได้ ไม่คิดเงินเหมือนกันทุกคน นี่คือข้อดีของการเป็นบาริสต้านะคะ ประหยัดค่ากาแฟไปเยอะมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูแต่ละเมนูที่เราทำนี่นะคะ อันนี้จะเป็นคาปูชิโน่ ก็คือจะเห็นว่ามันมีช็อกโกแลตอยู่ด้านบนนะคะ ในแต่ละเมนูของประเทศออสเตรเลียเนี่ยทุกคนมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นบาริสต้าก็ลองดูคลิปประมาณนี้ มีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ฝากไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้มุกนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกัน vlog หน้านะ บ๊ายบาย